1 hour later.
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม FRODO TH นะครับกับวันนี้อยู่กับใครครับผม มาเล่นเกมอยู่โทษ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 ลืม
บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ผมฟัง
<laughs> อยู่กับต้นนะครับผมอยู่กับต้นแล้วก็เป้นะฮะโอเคเป้เพิ่งพูดเมื่อกี้เลยนะฮะ เป็นไงกันบ้างไม่ได้ทำคลิปกันนานคิดถึงกันหรือเปล่า
ไป
ไม่อะ เฮียน้ำตาแทบไหลเลย ว่าเสียงเป้เบาปะน่าจะ ก็เสียงเป้200โอเค ถ้าเป้ว่าไงมันก็ไม่เป็นไร <coughs> ก็
ว่าไงกลัวว่า
อยากจะมาแจ้งว่าใช่ฮะช่วงนี้แบบว่า ไม่ลงคลิปเลยทุกคนไม่ได้ลงคลิปไม่ได้แตะอะไรที่เกี่ยวกับคลิปเลยเอาจริงๆเพราะช่วงนี้มันติดหลายอย่างติดงานติดเรียนติดนู่นติดนั้นติดนี่ ภาษาบ้านๆคือใช่ฮะผมขี้เกียจ
มีคนนึงมันจีบ
อยู่เลย เว้ย ช่วงนี้เขาก็ติดกันไม่ใช่แค่ผม
ไม่ใช่มึงคนเดียวนะ
เดี๋ยวกูคนเดียวซ่าน กำลังคิดอยู่ครับว่าช่วงนี้จะทำเกมหรืออะไรดีหรือเปล่า แต่ก็คิดในเรื่องเกมไม่
แอฟแอฟแอฟ
FNAF เหรอใช่วันนี้เรามา spoil งาน FNAF นะว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติอัดคลิปนี้เสร็จแล้วลง YouTube ปุ๊บ ผมว่าจะอัด FNAF แต่ว่าต้องรอเน็ตต้นก่อนเพราะว่าช่วงนี้ ต้นแม่ง <laughs> เน็ตดับทุกคน <laughs> เน็ตแม่งดับ ว่าจะอัด
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะ เติมเน็ตมาละร้อย
โอ้เคียวละร้อยเลย ดี ช่วงนี้ต้องอัด FNAF ไอช่วงนี้ก็
ด้วย
คอนเทนต์ไอคอนเทนต์แนวคุยกันไปก่อน ผมยังจะไม่ ลงคลิปหรืออะไรอย่างงี้ไปสักพักหนึ่งเพราะว่า หนักหนามากทุกคนตั้งแต่ช่วงเปิดมาเนี่ยคือ ถ้าเล่าเหตุการณ์ไหมก็คือตั้งแต่ช่วงปิดเทอมก็โอเคก็สนุกก็อะไรอย่างงี้ไป ใช้ชีวิตไป เปลี่ยนตัวเองหลายๆอย่างทุกคน ไม่เปลี่ยนอย่างเดียวคือคุณภาพคลิปแล้วก็กล้องกูครับ <laughs> เปลี่ยนทุกอย่างนะยืดเปลี่ยนทุกอย่างในคอมกู
ตังค์ไง
ซึ่งในเมื่อช่วงนี้เราไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกันเลยนะฮะช่วงนี้เราก็เลยมานั่ง เปิดอกคุยกันดีกว่า ไม่ใช่เปิดอกคุยกันที่แบบว่าเปิดอกไก่แล้วคุยกันนะไม่เอานะ
ไม่ต้องห่วงพี่เอาหน้าอกผมมาเอาหน้าอกผมมา
เขี่ยวหน้าอกมาจ้ะหน้าอกเป้มา โอเค
คนละอกอะไรเงี้ย
ช่วงหัวข้อคลิปช่วงนี้มันไม่มีอะไร แต่ก็อาจจะบอกว่ายังรักและคิดถึงทุกคนเสมอนะฮะ แม้ว่าทุกคนจะไม่คิดถึงกูก็ตาม ไอ้เหี้ย บอกเลยนะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรทุกคนแบบมันมีแต่คนบอกว่าผมไปทำคนนู้นคนนั้นคนนี้ติด อย่างนั้นแหละติดอย่างนั้นแหละกูพูดออกช่องไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพูดปุ๊บคือกูต้องเอาไปเซ็นเซอร์ไงขี้เกียจ <laughs>
ทำเลยเยอะตาย
ติด ใช่ ติดนั่นแหละ คือแบบ คือพอกูมีแฟนทำไม
สาวกูเหรอ
เนี่ยโดยเฉพาะน้องสาวต้นเนี่ยเดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักนะทุกคน ไอ้เหี้ยมันปรับตัวกูแล้วปรับตัวแล้ว ก็จริงๆนี่มันก็ใช่แหละครับจริง น้องสาวต้นเนี่ยเป็นคนที่ดีครับเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนสดใส เป็นน้องสาวที่ดีคนหนึ่ง แต่มีแฟน <laughs> ย้ำนะครับมันดีทุกอย่าง ถ้ามันไม่มีแฟน แล้วก็ช่วงนี้ อาจจะได้เห็นรุ่นน้องของต้นไอ้น้องสาวของต้นบ่อยขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ยินเสียงน้องเลยเพราะน้องไม่เปิดไมค์ <laughs> น้องต้นเขาบอกประมาณว่าไมค์เสียแล้วก็ แฟนเขาด้วยแฟนเขาก็อาจจะมาออกคลิปเราแต่ว่าเราก็ต้องขออนุญาตก่อนว่าเราถ่ายได้ไหม <laughs> ถ้าถ่ายได้ก็โอเค
ไม่ใช่ไม่เสียครับคือ อาย
อ๋อเขาเขินก็ไอ้เขาเขินไมค์เสียงเขาน่ารักเกินว่างั้น โอ้ยเหี้ย อ๋อ
ที่สภาพสมมติชายฉกรรจ์ทั้งสามมีผู้หญิงแท้เลย
โอเคเลย โอเคประมาณ4 นาทีเหมือนเดิมยังไงมันก็ต้อง10 นาทีอ่ะ
ฮะ
ช่วงนี้เป้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ปิดเทอมจนถึงเปิดเทอมนี้ กลางเทอมเนี่ย
ใครเนี่ย
อะไรนะ
ใครเนี่ย
ใคร เจริญพรน้องกูโอเคต่อไปครับคุณต้นนะช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะดีหรือเปล่า เอาไอ้เหี้ยนี่ เอาไอ้เหี้ยนี่เอาในเรื่องคร่าวๆแล้วกันนะช่วงนี้เป็นไงบ้าง ยุ่งคุยอะไรสัตว์ยันแม่สักพักกูจะ อ๋อยุ่งยุ่งอ๋อยุ่งยุ่งอ๋อนึกว่ายุ่งไอ้เหี้ยนึกว่าเป็นเหี้ยอะไรสักเหี้ยอะไรเรื่องกู อ๋อ ส่วนผมนะช่วงนี้ก็ เครียดหลายเรื่องฮะทั้งเรื่องงานเรื่อง การไปต่อมหาลัยแล้วก็ อะไรกัน อีกหลายๆอย่างเลยนะช่วงนี้ มันเลยแบบว่ายังไม่พร้อมทำ YouTube เท่าไหร่ แต่ตอนนี้พร้อมแล้วฮะพร้อมจะเปิดหน้าต้นไม่ใช่ <laughs> เอามาไอสัตว์เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบวันนี้ไปเจอกูในสตองเกตมา
ไม่
โอ้ยเฮียโอ้โหเฮียมึงจะเอาโลกูน โอ้ยโลกูนสภาพ
ก็ต้องทีมมันธรรมดาเกินโลกูได้แล้ว
โอ้มึงจะเอาโลกูนเลย แพ้โอ้โหมึงดูเลเวลด้วย ดูเลเวลโลกูนได้ด่ะ
อารีนาไงอารีนาไงอารีนา
เดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้แล้วมีคลิปต่อไปเป็นแนว PVP นะฮะไม่ต้องตกใจนะทุกผู้ชมใช่ฮะไอ้แค่ต้นพากู PVP สัตว์แม่สีเมียม โอเค
ตายเว้ย
เล่าเรื่องผมต่อก็คือช่วงนี้มันเครียดหลายอย่าง เรื่องบ้านแล้วเรื่องครอบครัว ผมพูด ในคลิปแรกกันว่าใช่มันมีช่วงหนึ่งที่ ผมหายไปบ่อยๆก็เพราะว่า ไอ้ยายผมเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลแล้วท่านแบบ อะไรเปลี่ยนหัวใจใหม่มันเรียกว่าอะไรนะหัวใจเทียมหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ เกี่ยวกับทางด้านหัวใจเพราะว่าหัวใจแกมันรับน้ำไม่ไหวประมาณนี้มั้ง ทางการแพทย์ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ว่า ถ้าผมพูดผิดหรืออะไรยังไงเกี่ยวกับทางการแพทย์ก็แนะนำได้ในช่องคอมเมนต์ <laughs> อย่าติดตามผมเลยเพราะผมก็เครียดเหมือนกันช่วงนี้ ไม่ใช่ไม่เครียดใช่โดยเฉพาะต้นเนี่ยเครียดมากเลย <laughs> เครียดมากเลยช่วงนี้ใช่ไหมต้น
ช่วงนี้ไม่ได้เครียดแต่เขียน
แล้วเขียนนะเขียนนะตอนเขียนนะ วิธีการคลายเครียดของคนเรานะฮะมักจะเป็นอะไรที่ยากลำบากและยากเย็น แต่ไม่ต้องห่วงตราบใดที่เราอยู่บนโลกนี้เราก็จะปลอดภัย เว้นแต่มันจะมีบัก เว้นแต่มันจะมีคนบางคนเล่นมุกนายวินนี่ <laughs> ช่วงนี้ใครดูเมะบ้างช่วงนี้ใครดูเมะ ไอ้ลองถามช่วงนี้ใครดูเมะบ้าง เริ่มจากต้นกันเลยเริ่มจากต้นก่อน ช่วงนี้ดูเมะเรื่องอะไรครับช่วงนี้ดูเมะเรื่องอะไร
นายวิน
เขียเจจูสึไคเซ็น กับไปดูอะไรครับ ไม่ได้ดู ส่วนผมในช่วงนี้ดูเรื่อง รัสเซียฮะ <laughs> ผมดูสาวรัสเซีย เอ้ยพูดรัสเซียธรรมดาไม่ได้ผมดูสาวรัสเซีย
ไม่ ขอเวลาผม ดูเสียงในเซนครับผมดูซิกโนตันครับ
โอ้ยโอ้ยเล่นมีพี่อะไรเนี่ยโอ้พากูช่องบินนะเนี่ยโอ้ <laughs> อยากจะบอกว่า ช่วงท้ายยูตะเข้ามาแล้วเขาก็พร้อมจะยิงมุราสกิ <laughs> อ๋อโอเค ยูตะตายอ๋อยูตะตายสุคุนะเล่นกล้ามงี้เหรอ <laughs> ยูตะตายสุคุนะเล่นกล้าม โอเค ก็ โอเคประมาณ 9-10 นาทีแล้ว วันนี้ก็สนุกกันพอสมควรก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเจ็บคอไม่ไหวกูเพิ่งตื่นนะหยอกหยอกหยอก ก็ ใช่ขี้เกียจแหละ เอาคุยกับเมียโอ้เขาถมถุยผมถมถุยกันใหญ่เลยจ้ะ <laughs> โอเคครับ ก็ ถ้า โอเคถ้าทำคลิปต่อไปมีเกี่ยวกับอะไรจะมาแจ้งให้ทราบแต่ไม่น่าจะได้แจ้งหรอกกูน่าจะลงเลย <laughs> ไม่น่าจะได้แจ้งหรอกน่าจะลงเลยนะฮะ
คนกูเลยโง่
เฮียหลงกลกูเลยโง่กูจัดการเอง มาเมื่อกี้มึงหลงกลใช่ไหมได้มึงเจอกู ปิดด้วยการปิดมโหฬากา เอาล่ะมันคู่เซนใส่กูกูเปิดแน่ ขามุย